พี่แต่งงานนะ ไม่ได้ติดคุก
งั้นแปลว่า คืนนี้กลับด้วยได้ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ พี่ต้องไปส่งล้อเขานะเกรงใจเขา
ไม่ต้องเอาคนอื่นมาอ้างเลย ต่อให้ไม่มีน้องมาด้วยนะ แอร์ก็ไม่กลับด้วยอยู่ดี คิดถึงนะคะ เอาแบบเดียวกันค่ะ
แต่วันนี้พี่ม็อกเทลนะ ต้องขับรถไปส่งล้อนะ
ไม่เป็นไรพี่ก็ขับรถเหมือนกัน
เป็นอะไรหรือเปล่า เล่าให้พี่ฟังได้นะ
มีปัญหาที่บ้านนิดหน่อยอะ แต่จะให้เพียวเล่าในฐานะอะไรอะคะ
คุณนี่ก็หาช่องประชดพี่จนได้เลยนะ
ไปช่วยอะไรกันอยู่เหรอคะ
มาแล้วเหรอ ลอฟคะ นี่เพียวเพื่อนรุ่นน้องคนสนิทของพี่เองค่ะ เพียวคะนี่ลอฟ น้องสาวของแรมเขานะคะ
สวัสดีค่ะ พี่เพียว
สวัสดีค่ะลอฟ